ใครมาใช้ถนนสายนี้ กรุณารักษาสมบัติของเพื่อนด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยวรถไถก็เลี้ยวให้มันหัก ของเพื่อนของฝูงหักละเนระนาด อุตส่าห์ให้เที่ยวต่อไปนี้จะปิดนะ ต่อไปนี้จะปิด ปิดประตูเหล็ก โอ้มันคือสิเป็นยังสั่นลูกเอ้ย บังเด้อโอ้เดี๋ยวอย่าเร่งก่อนอย่าเร่งเร่งลักผิดเมื่อกี้นี้ <laughs> ไปเร่งลักนั่น เออได้อ่ะ เอาเลิกๆเลยแน่นๆสองเสานี่ สิเป็นเสาพักกระตู เอาผ้าขอมาให้ย่าหน่อยย่าสิทางมังทางเลี้ยว ให้เขาเจ้ามาเลี้ยวรถไกลๆบ่ให้แม่เขาไปหาเฮา ว่างไว้ อันนี้คือเสารั้วต้องเอามาซ่อม อันนี้คือหลักต่างๆที่เขามาเลี้ยวรถทำให้เราหัก หนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่กับหลักแดน ทางเสื้อชมพูหักเหมือนกัน หักสี่หลักนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ยายหมอมาดูนะเห็นมัน นอนอยู่กับพื้นแต่วันนี้ถูกซ่อมแล้ว ก็ยังดีนะที่มีสำนึกซ่อมเนาะ ยังดีที่มีสามัญสำนึกมาซ่อมให้เนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกที่ดินใกล้กันก็ถ้าจะไถปลูก มันปลูกอะไรเนาะต่อไปจะให้ใช้ทางเดินตัวเองนะ ไม่ใช่มาใช้ทางเดินของคนอื่นแล้วตัวเอง ก็ปลูกมันเฉยแบบนี้นะ ต้องหาทางเข้าเอาเองเพราะว่าที่ดินตัวเองก็ติดถนนใหญ่เหมือนกันก็เข้าทางไหนก็ได้ ไม่ใช่ว่า
ว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาเสียบมันเสีย
เข้าทางเพื่อนนะ เข้าทางเพื่อนเสร็จแล้วก็ ทำให้รั้วเราหักพังเสียหาย อันนี้มันไม่ดีนะมันไม่ดีไม่งาม อยู่ด้วยกันก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้สวนยางพาราเพื่อนบ้านเนาะ ไปดูก็จะมีทางเข้านะ โอ้เขามาจมทางนี้แล้วฮะ
ฮะ
เขาเฮ็ดประตูเหล็กได้
ไปเอาเขาลงเลย
ของเราทำประตูเหล็กได้ เขาจะเข้าทางนั้น เบื้องหลักของเขาเขาก็เฮ็ดฮักสุดนะ
เป็นไง เกือบคาศอกเลยนะ บ่ลืมอ่ะ คาศอก
คิงคิงมาเอาไม้ค้ำเฮียนี่ มันเริ่มมาใส่ถนน
ไม่ไหนนะบัดนี้
นี่มันมีไม้อยู่นี่อยู่ ดิ่งดิ่งดิ่งอยู่นะ เวลามอเตอร์ไซค์ขึ้นสเลกไปก็เสียบาดเจ็บเลย นี่เอาไม้อันนี้มาค้ำนี่ไม้อันนี้เสา ไม้ต่อไปนี่ บ่เออตัวนั้นเอาเดี๋ยวตัวนี้เอาออกเลย เอาหมักง่ายขึ้นปุ๊บเอาหญ้า เอาหญ้าออกจากขากัน บ่แม่นว่าเฮ็ดถึงข้างเดียวหรอกว่าไหม เอาเขาไปข้างทางนี้ มันค้ำมันอยู่เสาดิ เออถูกลูกนะ เอามันจะถูกเลือกมันจะลูก ไปบัดนี้ นี่แหละคนเห็นแก่ตัว ตัวเบิ่งไว้ตัวอย่าง หักมาใส่ทางกะแทนที่สิค้ำขึ้นกะบ่ค้ำ อันมอเตอร์ไซค์หลีกกันมากกะพอดี คุณของคนเพิ่นเฮ็ดหักกะยา แต่ของเฮาฝังเลยสิเฮ็ด หัว เลิกบ่ลูก เลิกบ่ เอาลงอีกลูก
ค่าศอก
ลักอันนี้ก็สิเอาฝังบองเข้าไปนำกันเลย นั่นลักที่เสาหักของเฮานี่ ตัวท่อนนั่นก็สิเอาบองเข้าไป พวกเข้าไปหาเสาไม้นำก็ได้ลูก ให้มันกว้างๆ เพราะว่าย่าสิเอาเสาปูนนั่นเทียมเข้าไปอีก ต้องได้โพดดาเพิ่นซ่อมให้ ซ่อมกับพ่อซ้ำนี้เบิ่งดู อันนี้ก็สิให้ขุดเทียมหม่องนี้ลูก หม่องนี้แล้วก็หม่องหั้น
มันรุดไปเลย
รุดบ่ทั้งต้น เออ มันเฮ็ดทำท่าไว้ซื่อๆ มันค้ำไว้หยังวะ เพราะให้ยาบ่ดา ส่ำนั้นก็เอิ้นว่าซ่อมบ่
รู้ไหม
ดึงดูลูกมันหอบคนเลย มันเอาไปควรไว้คนที่ใจมันเยอะๆมันถึงมองหันบ่ ดึงไปดู อืม อืมเออเอาแกะออกมาต่อ อืมพอดีถึงพอดี มันเอาของเฮาออกไป ควัดขึ้นลูกควัดขึ้น กูเจียกลับมาให้แล้วกูเจียเก็บประตูเหล็กมาใส่ ของปังปอนมีอันเครื่องเชื่อมที่บ่ต้องใส่สายไฟฟ้าบ่
หืม
เครื่องเชื่อม
ใช่ค่ะ
เครื่องเชื่อมเหล็กนะบ่ต้องใส่ไฟฟ้ามีบ่
บ่มีเลย
บ่มีแต่สว่านเจาะบ่ใส่ไฟฟ้าวะติ อืม
เดี๋ยวมาเสื่อมนี่ เดี๋ยวมาเสื่อม
เออสมมติว่าเฮ็ดประตูเหล็กนะ
ไปยืมเครื่องปั่นไฟปูอินนะ
อ๋อเออเออเข้าใจแล้ว คันสิใส่คันสิเฮ็ดอีหลีว่าติ
นั่น
อืม
มีทางเดียวนะเครื่องปั่นไฟ
ครับ อืม เฮ้ยห้อยงัวบ่หรือห้อยคนอันนี้
เด้
งัวเขาบ่หรือห้อยคน
มันก็ลวก
อืม เอาวางไว้ก่อนแล้วจังถึงมา หัวลวดเฮามีหัวเฮามีสามเส้น
อ่ะ
อืม อืมของเฮาแล้วมันมาลักลักซ้ำนี่มันก็ลักเอาได้ยัง
เป็นกลาง
อืม เป็นกลาง พอดีเอามาต่อกับหอด
เสาตอก
อันแต่เก่าอันมันสิมีเสาหนึ่งสูงๆอยู่ในนี้ เขาก็ลักเอาไป อืม เอาหามลงมาแบบนี้
เอาแล้วมัน
เอาตัวขึ้นก่อนเออตัวนั่นแหละ ยกคุณนี่หามไป เอามาก่อนงานไปไปมาไปมาระวังระวังมันหาก่อน เอาทางลวดออกมาข้างนอกเออแบบนี้แหละเอามาทางหายาเออเยี่ยมกันเลย อืม อืม ดีบ่ ดีบ่ หรือว่าสิเอาลักไม้ออก นี่ลูก เอาวางเถิงไป วางเถิงไปทางพุ่น เอ็นไปทางพุ่น เอ็นไปทางพุ่น ให้ทางเถียงเฮาพุ่น เออ มาขุดลักไม้ออก เอาแท่นลักไม้นี่ดีกว่า
คูณสองเลย
เอาออกไปเลย มันจังสิบ่กินเนื้อที่ห้องพ่อ เอาออกไปเลยลูก เอาตีนเอาหยังขึ้นมาเบิดเลย ไม้ก็เอาออก มันบ่แข็งแรงดอกแบบนั้น โอเค
น่ารักแดนเนาะ
บ่ พี่ลักแดนอยู่พี่ โอ้ ใส่ลักสโนดบ่ ลักสโนดเอาไว้ทั้งพี่ เอาไว้ทั้งนอก บัดแล้วจังฝังไว้
เหลือครึ่งเดียว
เหลือครึ่งเดียว แล้วเขาตำนี่ พวกนี้มันมาเอาขี้ดินหลวงแล้วนี่ ที่จริงมันต้องหมุมไปหั่น
เนาะ
เอาไม้ออกก่อน เอาเสาไม้ออกก่อน เอาค้อนตีแกะเสาไม้ออกก่อน เอาเสียมสัวลูก เสียมก็มี